มื้อนี้มาสับหน่อไม้กินสดจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ หลังจากที่เฮาแต่งกิ่งสางกอออกให้ แล้วก็หดน้ำให้จ้า ได้กินหลายรอบแล้วพี่น้อง เบิ่งหน่อเพิ่น นี่ ต้มจักคราวแซ่บจ้ะ มื้อนี้สิใส่เสียมสับเอา ตัวนี้สิเป็นแหนงเพิ่น สับๆ เลิกๆ จ้ำๆ จ้ะพี่น้อง มันจั่งค่อยบ่เกิดแหนงแนวนี้จ้ะ นี่แหนงเพิ่นก็เกิดหลายหลาย เดี๋ยวพาย่างเบิ่งก่อนจ้ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็สิพาเบิ่งแต่หน่อเพิ่นซื่อๆ นี่ล่ะ นี่ ออกหลายจ้ะ หน่อไม้ใหญ่ แต่ว่ากะไคกว่าบ่มีกินพี่น้อง ยามแล้ง อยากเด้อยามเฮาบ่มี มีแค่สองกอจ้ะ สองหน่อ สวยๆ เลย กอนี้ก็หดน้ำให้คือกันจ้ะ ตัวนี้สิเป็นแหนงเพิ่น ที่เฮาเอาต้น เอาลำเพิ่นออกนะจ๊ะพี่น้อง ต้องสับออกคือกัน สับแต่ละเทื่อก็พอดีแกงหนึ่งนี่ล่ะ หลายคนถามมา <laughs> ขายบ่ว่าซั่น บ่ได้ขายเลยจ้า พอแต่ได้กิน อ่อนๆ เอาลำเพิ่นไว้หลายเติบอยู่ ไคแน่ตั้งแต่บ่มีหนามจ้ะ แล้วก็เพิ่นสิเป็นคือจั่งเครือนี่นะจ๊ะพี่น้อง ง่าเพิ่น เวลาเฮาแต่งเฮาก็ดึงลงง่ายๆ จ้ะ ดูแลง่ายอยู่ น่าปลูกอยู่ มันกอบ่ใหญ่ ลำบ่ใหญ่ ต้นบ่ใหญ่ พี่น้องเฮาก็สามารถหาต้นพันธุ์ทางเฟซบุ๊กหรือว่าตามอันออนไลน์ต่างๆ นั่นล่ะจ้ะ พิมพ์ว่าไผ่กินสด ไผ่บงหวาน เบอร์ 9 สิหน่อใหญ่เด้อจ้ะ อันนี้สิประมาณเบอร์ 3 ของเฮา เพราะว่าขอต้นพันธุ์เพิ่นมา เอา เดี๋ยวสับหน่อไม้ก่อนพี่น้อง บ่ได้สับให้เบิ่งดอกจ้ะ เสียมก็มีอยู่ มาสั้นๆ จ้ะ นี่จ้ะ สับแล้วเรียบร้อย พอดีแกงจ้ะพี่น้อง ไปปอกแล้วก็บ่ต้องต้ม แกงเลย ฝานเป็นตอนน้อยๆ ใหญ่ๆ แล้วแต่มักจ้า แกงใส่ไข่มดแดงยามนี่แบบแซ่บเด้อ